วันนี้วารุณีพาทุกคนมาทำงานค่ะ สถานที่ทำงาน วันนี้เราจะมาทำงาน บรรยากาศบริเวณรอบๆ เราจะตั้งอยู่ใกล้ๆ ตลาดช่องการค้าซ้ายพระโค บริเวณรอบๆ ใครอยู่ใกล้ก็มาหาวารุณีได้นะ วารุณี มาทำงานหรือมาช้อปปิ้งวารุณี ไปไสล่ะ บรรยากาศโดยรอบ
มีหลายอยู่ มีแปดห่อ
พนักงานของเรา
มันหวาน
ดูข้าวของเครื่องใช้ ป่าดอกไม้ที่แสนสวย สำหรับคลิปนี้ EP นี้ขอบคุณนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ